สวัสดีจ้า วันนี้วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ที่ป้าติ๋มถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เวลาประมาณ หกโมงกับ ยี่สิบเก้า นาทีจ้า มื้อนี้ป้าติ๋มเพิ่งอาการดีขึ้นจากเป็นอาหารเป็นพิษเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็จักเป็นหยังนะคะ อาหารเป็นพิษบ่อยมากเลย ป้าติ๋มก็เลยไม่ได้ลงคลิปแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายภาพบรรยากาศให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ชมนะคะ ตะวันกำลังจะตกดินค่ะ ทุกคนงามงามสีสันสวยงามมากเลย ป้ากสิพาเดินชมนะคะเด้อบรรยากาศยามแลง ตอนนี้ป้าติ๋มก็ขายของอยู่หน้าบ้านนะคะ ลูกค้าก็ยังไม่มีจ้ะ ก็เลยถือโอกาสถ่ายบรรยากาศงามๆให้ชมเนาะ เป็นบรรยากาศธรรมชาติ เราป้านะคะก็จะพาเดินออกไปดูข้างนอกนะคะ จริงๆมื้อนี้นะคะป้าติ๋มก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดหม้อก๋วยเตี๋ยวนะ กะว่าอยากขายก๋วยเตี๋ยวหมูแดง ข้าวหมูแดง แล้วก็น้ำแข็งใสว่าเด้ทุกคนเอ้ย ป้าก็อุตส่าห์ลี่ <laughs> ลี่ก็คือแอบนะคะ แอบไปล้างหม้อก๋วยเตี๋ยว ป้าติ๋มสั่งน้ำยาล้างหม้อขัดหม้อมาใหม่น่ะ เพราะว่าตอนนั้นป้าใช้ฟืนเนาะ แล้วก็แบบหม้อมันดำบัดนี้ป้าก็เลยไปขัดหม้อ ทุกคนอย่างแบบมหัศจรรย์มาก บ่ต้องถูอะไรหลายเลย ออกลุยๆเลย ป้าก็เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไปกะว่าวัตถุดิบอิหยังป้าเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งกระดูกน้ำซุป ทั้งหมูแดง ทั้งอะไรนะ ป้าเตรียมพร้อมที่จะขายพรุ่งนี้เลย ลุงมนก็ไปดับฝันนะคะ ลุงมนถามว่าทำไมล้างหม้อ ทำไมสิขายก๋วยเตี๋ยวตีอะไรเงี้ย จริงๆลุงน่ะก็หวังดีกับป้านะคะ ย่านว่าป้าสิเหนื่อยสิเมื่อยนะคะ เพราะว่าลำพังงานในบ้านก็พอแรงแล้วเนาะ ลุงมนก็บอกว่าถ้าไม่งั้นก็หาจ้างคนช่วย หรือไม่ก็ให้คนอื่นมาขาย เพราะว่าช่วงนี้เหมือนป้าก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนาะค่ะ แบบว่าแก่ตัวมาแล้วนะ กินอิหยังนะคะ ก็สิเป็นอาหารเป็นพิษ แล้วก็เหมือนกับว่าเราก็จะแพ้อากาศด้วย มีทั้งฝุ่นทั้งอะไรเงี้ย ร่างกายก็บ่ค่อยได้พักผ่อนปานใด มันก็เลยทรงจิบ่แข็งแรงนะคะ ลุงก็ว่าสิเฮ็ดงานเพิ่มอิหยังนะคะ ก็บ่อยากให้ทำเนาะ แต่ว่าป้าด้วยความที่ว่าเป็นแม่บ้านแม่ครัวน่ะ อยากกินนั่นอยากกินนี่ อยากขายนู่นอยากขายนี่ ได้นิดได้หน่อยก็สิพอแบบมีกำลังใจแบบรู้สึกมีความสุขเนาะ เพราะว่าเองเป็นคนชอบทำกับข้าวเนาะค่ะ ป้าติ๋มก็เตรียมทุกอย่างเนาะ แล้วแถมยังมีวางแผนทอดไก่ด้วยนะ ทอดปีกไก่ ทอดปอเปี๊ยะว่าเด้ทุกคนเอ้ย ลุงก็เลยมาดับฝันนะ แต่ว่าลุงก็ยังบอกนะคะว่า ถ้าสมมุติว่าจิทำอาหารขายแบบนั้นน่ะ ก็ทำออกมาแล้วก็มาวางเป็นโต๊ะขาย เป็นโต๊ะกับข้าวเลย ป้าก็เลยออกมาดูทำเลนะคะ ข้างนอก เออ สิเป็นตาขายอยู่บ่น้อ คนก็เงียบแบบนี้ทุกคนเอ้ย ถ้าเกิดป้าติ๋มทอดไก่สิได้ขายบ่น้อ จริงๆแล้วทำมามันก็สิได้ขายอยู่ แต่ว่าก็สิได้ขายจักนิดจักหน่อย แต่ว่ามันก็ก็สิขายบ่หมดเนาะ กำไรกำไรก็สิพอได้ได้กิน ถ้าหักค่าแรงค่าวัตถุดิบแล้วก็อาจสิไม่เหลือเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็สิขายบ่ทันได้บ่ทันดีปานใด แต่ว่าบรรยากาศก็เป็นตานั่งชิลยามแลงอยู่เดะเนาะทุกคน ถ้าผู้ใดขายก๋วยเตี๋ยวสดร้อนๆยามมื้อแลงเนาะ คือสิแม่นขายดีเนาะค่ะ ยามหนาวเนาะ ก็เสียดายตรงที่ว่าบ้านป้าติ๋มอะมันเป็นบ้านที่ค่อนข้างน้อย หมู่บ้านเล็กๆ แล้วก็บ่มี บ่แม่นทางผ่านหลักนะคะ การค้าขายมันก็บ่ค่อยได้บูมบามปานใด เพราะฉะนั้นเวลาใครทำอะไรมานะเราก็วาดฝันอยากขายอยากได้อยากมั่งอยากมีอยากขายได้ดีๆพู้นล่ะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็บ่เป็นตามที่คาดหวังเนาะค่ะ ป้าติ๋มก็ให้กำลังใจน้องๆทุกคนเด้อที่อุตส่าห์มาสร้างฝัน สานฝันว่าเจ้าของอยากทำอันนั้นอันนี้ให้ขายได้ แล้วก็มีอาชีพอยู่กับบ้านเจ้าของ สำหรับป้ากับลุงนะคะ ก็มีอาชีพร้านขายของชำ ก็ถือว่าพออยู่ได้ พอได้หากินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของไปเนาะจ้ะ แต่จะให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวยก็บ่ทันนั่น แต่ว่าเองก็ต้องหาไปเก็บไปเนาะ เพราะว่าทุกอย่างทุกมื้อนี้ก็มีค่าใช้จ่ายอิหยังหลายๆอย่างเนาะค่ะ ซึ่งทุกคนก็คงจะเป็นคือกัน เพราะฉะนั้นป้าติ๋มแล้วก็ขอให้กำลังใจน้องๆทุกคนเด้อ ถ้าคนไหนเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็ขอให้ผ่านให้ได้มีรายได้ดีๆ มีแฟนคลับหลายๆเนาะค่ะ มื้อนี้ป้าติ๋มก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังนี่แหละ บ่ได้ตัดคลิปตัดหยังปานใดเนาะค่ะ รู้สึกว่าร่างกายบ่ค่อยเต็มร้อย ก็เลยเอาภาพเรียวๆบรรยากาศสดๆนี่น่ะมาให้พี่น้องทุกคนได้ชม จริงๆแล้วหน้าบ้านป้าติ๋มมันก็สิเป็นตาอยู่อยู่เดะ ถ้าเกิดว่า อ่า มันมีความสว่างจักหน่อยเนาะ คือจริงๆแล้วพอยามกลางคืนน่ะ บ้านป้าก็สิเป็นบ้านที่เปิดไฟไว้อย่างงี้เดะทุกคน เปิดไฟข้างบนบ้าน บ้านไว้นะคะ เปิดไฟข้างบนทางหลังคาไว้ แล้วก็ตรงมีไฟโซลาร์เซลล์ตรงฝั่งนู้นน่ะสองหลอดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตรงหน้าบ้านด้านข้างด้านหลังอะไรก็เปิดไว้ บ่มักให้บ้านมืดค่ะ เราต้องทำบ้านให้สว่างไสวไว้ แล้วบ้านเราสิน่าอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นลูกค้าเพิ่นก็มาอุดหนุนก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณทุกคนหลายๆเลยค่ะ ถ้าว่าบ่มีลูกค้าทุกคนป้าติ๋มก็สิบ่ได้ประสบผลสำเร็จในการทำอาชีพ ทุกมื้อนี้ที่เรามีกินมีอยู่ก็เพราะว่าลูกค้านี่ล่ะค่ะ ให้เกียรติมาอุดหนุนเนาะ ทุกมื้อทุกวันเลย อยู่ในใจเสมอ เพราะงั้นน่ะเวลาป้าติ๋มเฮ็ดอิหยังน่ะ อยากขายอยากทำอิหยังน่ะ ก็คือจะบ่ขายแพงเนาะค่ะ อยากให้ลูกค้าได้กิน อยากตอบแทนเพิ่น อยากให้ได้ทุกอย่างให้เกิดความคุ้มค่ากับลูกค้ามากที่สุดเลย เพราะว่าเขาคือคนมีผู้มีพระคุณว่าเถอะนะ ป้าติ๋มก็คิดแบบนี้เลย นะคะ กะลุงมนก็ตื่นมาแต่เช้านะคะ เมื่อเช้านี้ลูกค้าก็น่ารักมากนะ โทรเข้ามาในบ้าน
มื้อนี้
พอเปิดร้านตีนะคะ หกโมงครึ่ง จริงๆเราก็คือสิตื่นแล้วค่ะ สิตื่นแล้ว แต่ว่าหกโมงตอนยามหนาวนี่มันบ่ทันสว่างเนาะ ลุงก็เลยลุกไปเปิดลงเปิดร้านนะคะ ลูกค้าก็ให้การต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ ตอนนี้ป้าติ๋มก็สิขออนุญาตปิดร้านแล้วค่ะ กลับไปปิดร้านแล้วก็ไปล้างชงล้างชามหลังบ้านให้ทุกคนทำกับข้าวกับน้ำเนาะ ก่อนสิใช้กระทะทำกับข้าวก็สิล้างชามล้างบ่วงล้างกระทะซะก่อน <laughs> สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนทุกท่านที่อุตส่าห์เข้ามาชมคลิปนะคะ ยังพากย์บ่ทันดีปานใดเนาะค่ะ แต่จั่งใดก็ติชมกันเด้อ ให้กำลังใจกันไปนะคะ สำหรับทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ป้าติ๋มขอบคุณหลายๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดี๋ยวมาเจอคลิปวิดีโอหน้า เราก็สิได้พัฒนาสิได้เฮ็ดอิหยัง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ เคล็ดลับอิหยังก็มาเบิ่งกันจ้า